สวัสดีแฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน Merry Christmas ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเรือใบสีฟ้าและแฟนบอลทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสมหวัง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดเทศกาลและตลอดไปนะครับ เหมือนเคยวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เรือใบปิดดีลเซเมนโย ไก่เบนเป้าล่าซาวินโยแทน Manchester City คว้าชัยชนะในการแย่งตัวอังตวนเซเมนโย แนวรุกทีมชาติกาหน้าของบอร์นมัธหลังสามารถตกลงรายละเอียดขั้นสุดท้ายได้สำเร็จ โดยดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเตรียมย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงตลาดเดือนมกราคม และจะมีประกาศอย่างเป็นทางการตามมาเร็วๆนี้ แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าการตัดสินใจของเซเมนโยเป็นผลจากการพูดคุยโดยตรงกับเป็ปกวาดิโอลาซึ่งทำให้เขาเชื่อมั่นในบทบาทและเส้นทางอาชีพภายใต้โปรเจกต์ระยะยาวของ ManCity ขณะเดียวกันท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งพลาดดีลเซเมนโยกำลังหันไปเร่งเครื่องในดีลของซาวินโยปีกบราซิลของซิตี้โดยมองว่าเป็นโอกาสเหมาะในการเสริมแนวรุกฝั่งซ้าย หลังสถานการณ์ของนักเตะกับเรือใบสีฟ้ายังไม่ชัดเจน ตามรายงานของทีมทอล์ก มาต่อกันกับข่าวที่ สอง นะครับ ไก่เดือยทองเล็งดูโอเสริมทัพ หวังตื้อให้เรือปล่อยตัวมกราคมนี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกเป็นข่าวเดินเกมรุกอย่างจริงจังในตลาดนักเตะเดือนมกราคม หลังพลาดเป้าหมายหลักอย่างอังตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธทำให้ทีมไก่เดือยทองหันหัวเรือกลับมาล็อกเป้าไปที่ สอง แนวรุกของ Manchester City อย่างโอมามามูชและซาวินโยแทน รายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าสเปอร์สมองว่าทั้งสองคนคือโอกาสทองที่จะยกระดับเกมรุกของทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล โดยเฉพาะมามูชที่มีสปีด ความดุดัน และการเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ตรงกับโปรไฟล์ที่ทีมต้องการอย่างมาก ขณะที่ในฝั่งของซาวินโยแม้จะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับ ManCity ไปเมื่อตุลาคม แต่สเปอร์สยังไม่ถอดใจและยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หากเรือใบสีฟ้าเปิดช่องให้เจรจาในดีลใดดีลหนึ่ง ตามรายงานของทีมทอล์ก มาถึงข่าวต่อไปกันบ้างนะครับ CFG ถอนการลงทุน มุมไบซิตี้ เอฟ ซี กลับสู่เจ้าของเดิมเต็มรูปแบบ City Football Group หรือ CFG เตรียมถอนตัวออกจากการถือหุ้นในมุมไบซิตี้ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการ โดยสโมสรจะกลับไปอยู่ภายใต้การบริหาร และถือครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของเจ้าของเดิมอย่าง รันบีกาปู นักแสดงบอลิวูดชื่อดัง และบิมันพาเรก นักธุรกิจชาวอินเดีย การตัดสินใจครั้งนี้หมายความว่า CFG จะยุติบทบาทในเครือข่ายฟุตบอลอินเดีย และมุมไบซิตี้ เอฟ ซี จะเดินหน้าด้วยโครงสร้างอิสระไม่ขึ้นกับเครือเรือใบสีฟ้าอีกต่อไป อีกหนึ่งหมากที่สะท้อนการจัดพอร์ตใหม่ของ CFG ที่จะโฟกัสเฉพาะตลาดหลัก และลดบทบาทในลีกที่ไม่ใช่เป้าหมายระยะยาว มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ Manchester City ยังคงตอกย้ำสถานะหนึ่งในอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดในโลก หลังมีอดีตแข้งเยาวชนก้าวขึ้นไปเป็นกำลังหลักให้กับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ฟิลโฟเดน Manchester City อาดาบีอาส เรอัลมาดริด ไมเคิลโอลิเซ่ บาเยิร์นมิวนิก มอร์แกนโรเจอร์ส แอสตันวิลล่า โคพาเมอร์ เชลซี โรมิโอลาเวีย เชลซี โทซินอดาราบิโยโย เชลซี เจเรมี่ฟิมปอง ลิเวอร์พูล เอริกกาเซีย บาร์เซโลนา ริโก้ลุยส์ Manchester City เจมส์ ทรัฟฟอร์ด Manchester City ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ